ก็ชื่อชมเพลินลิ่มทองค่ะ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างทางนะคะ แล้วก็ร้านอาหารแม่ผ่องศรีพัทยาค่ะ ก็ได้ลองชุดที่นี่แล้วที่นี่เป็นชุดไทยร้านแรกที่เลือกมาลองนะคะ แล้วก็ลองแล้วก็จองเลยค่ะ เพราะว่า เห็น detail ของการปักแล้วอะค่ะ ก็คือเคยเคยดูผ่านที่อื่นมาค่ะ แต่ว่าที่นี่คือเห็น detail แล้วเรารู้สึกว่าเออ มันจะทำให้เราสวยที่สุดในวันงานของเราได้ค่ะ ประทับใจ ชุดที่นี่ก็คือรู้สึกว่าเราใส่แล้วมันเข้ากับเข้ากับเรา แล้วก็ด้วยสีด้วย detail ต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าวันนั้นเราจะต้องอืมมันดูดูแพงแล้วก็ดู ดูมีความละเอียดในการทำชุดค่ะ บริการของทีมงานก็ดีตั้งแต่เข้ามาเริ่มต้นเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็คุณปาก็มาดูแลเองด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแอนขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ